ดึงแด้ดึงแด้เข้ามาแล้วอ่ะกล้องอ่ะกล้องดึงดึงดึงด่วนด่วน
ครั้งที่สอง
ส่งอีกบาทหนึ่งเด้อไอ้ไอเคดึงละเด้อมาละ
คุณเลือดมึงเห็นเต็กซาเต็กชายเขา
เฮ้ยต้องไปเป็นศิษย์พี่อานนท์แล้ว
เห็นเต้
อย่างอน
ห้ากูอินบัตที่สอง
งอนอะทำไมอะ
เลือดมันกินแล้ว
มาแล้วจ้าไอ้น้อยโดยสบายดีมาไม่โดยสบายดีเป็นจังไดกะอย่าลืมกดติดตามไว้ให้ไอ้เด้อ งอนเด้ไม่สาว โนคิวซี เฮาเอาฮะ เฮาเอาอีกเย็ดปิ่งเด้อเอาโทรศัพท์น้องเบิ่งโทรศัพท์เฮาไปชาร์จแบตโอเค เพจที่เบิ่งตอนนั้น อ๋อพี่โย ไปนอนพวกบูมีคนหักฮ่า แตนเอาไปแตน แม็กไปจับก่อน
ฮะ
ไปจับมันก่อนไปจับมันก่อน
บนดึงมันเต็มอยู่
บางอย่างแบบมันดึงแบบหน้าตาเสยเลย
โมโมพี่โม
เดี๋ยว โอ้เดือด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 ใครมาก่อนใครมาก่อนเนี่ย
First blood.
โหวิ่งทะลุ วิ่งทะลุหมอกไปเลยเหรอเกินไปปะ
ให้ตู้เย็นมาแล้ว
เอาเข้าปิงเหรอวะ ห้า ห้าโอเคสามหัวสวยๆ3-1หน่อยครับ555สีสร้างไอ้น้อยอุ้ยทุกคนสร้าง
มา
ยันห้องยุบเด้อทุกคนคิวมันยาวคิวมันยาว อย่างงอนเดี๋ยวไม่สวยห้าไปไอ้ไป ไอ้ซีหนึ่งไหวบอไปตึงไหลก็ไหว นะพี่5-1ได้บอ <laughs> 4-1บอไอ้น้อย
ไม่ละกาใส่หมูมันออกไปหมดเลย
4-1บอถ้าไอ้น้อยชนะหน้าขาวกลางฮะ เฮาชนะหน้าขาวกลางสตรีมเฮ้ยบ่เอาบ่เอาอย่างงัดหัวไอดีแฮ่ อ่านเม้นแป๊บถามหน่อยครับว่าไงครับน้องคิวใดหูบทสั่งจัดคิวให้เลยบ่คำเดียวเลยว่า บินหัวแทน ใครมาก่อนใครมาก่อน ตกลงใครจะมาก่อนหรือมาสามเลยมาสามเลยก็ได้นะฮัลโหล
แน่นอนความ มันเคยจักเทื่อ
โพสต์แล้วกันนะ
มันเคยจักเทื่อ หามัน
First blood.
อุ้ยอาจจะตัว หัวอยู่หัวอยู่
Double kill.
<laughs> ปัญญาแป๊บ42เลยเดี๋ยวให้สาวไปช่วยโอเค42ก็ได้ บุกี้42อ่ะเปล่าถ้า42นี่พี่กล้าอยู่นะ42ไม่ได้หวั่นนะบอกเลย เดี๋ยวมาดูใหม่ เขียนการบ้านก่อนใบฮะ ก่อนใบค่ะ จีน้อยห้าโอเคพี่อายุเท่าไหร่ครับอายุ19ปีครับบอกหักฟ้าเด้หักฟ้าเด้อ19ตอบแทน thank you น้องถ้าแต่ตอนไอไลสดผุนโอ้ย ระหว่างห้องยบใช่ดูตั้งค่าหน่อยตั้งค่าไปดูใน
ครับนะ
YouTube ได้นะครับ มีอยู่เปิดตั้งค่าอยู่ใน YouTube อยู่ รู้สมสามพี่ ทำยากเสร็จเลย
ฮะ ทดสอบที่จะได้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่แตกว่ะไม่แตกว่ะ
กูเรียนอยู่ในปก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวคนดูหายแล้วประตู โคตรจริงจังสีหน้าแบบโคตรจริงจังอ่ะ เว้ยโอ้ขอโทษอัดตัวเขา มีสอนใน YouTube ใช่ มาแง้วโดยสบายดีสบายดีไอ้ท่าแดไอไลสดใหม่ อานนท์อันนี้ก็ยอมผู้สาวอานนท์ผู้สาวอานนท์ คิวหอว่าได้ละครบอกเดเด้อโอเค
แม่
งุ้ยเขิน <laughs> ลองแก้มือกับตาแซมเนี่ยอยากเห็น เดี๋ยวเขาต้องไปฝึกแบบเสิงตึงแล้วเราค่อยไปแก้มือกับตาแซม ขอแก้มืออีกดูเฮ้ยคิวยาวมาแล้วผมกินหมูฮะ ผมกินหมูกะฮะหมูไม่มีกะนะเดี๋ยวพี่หมูกระทะใช่ปะ อยู่ ไม่ว่างที่จะไปช่วยอ๋อโอเคครับ ต่อไปเด้อโห มาไหมอยากนึ่งนำเฮ้ยตามคิวเลยทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาอัด2ตัวอีกแล้วตัวนี้2ตัวอีกแล้ว โห โห พันยาแป๊บพันยาแป๊บ คิวยาวบอยาวอยู่ยาวอยู่ โห โห ใจเย็นไอ้น้อง
นี่มันกินก็เยอะแม่งเลย
อุ้ยถ้าไม่สั่งแม็กนะบอกเลยแตก โห โห ตัวตึงมะละกอตัวตึงมะละกอ เฮ้ยร้องโปอ่ะมีร้องเลยบอกเลยร้อง
ผมครับ
ตัวอีกแล้ว โอ้ยเข้าหัวอีกแล้วเออเข้าตัวอีกแล้วขอโทษ เวลาพูดฮะ เวลาพี่พูดน่ารักจังใช่หรือเปล่า ใครอยากได้ใครอยากสร้างห้องให้เนี่ยหมื่นสี่ ฮะ สีขูดบัตรให้10,000เลย <laughs> ซองหนึ่งบอกอ้ายตามคิวตามคิว อยากกินน้ำส้ม เอาน้ำส้มสดหรือว่าน้ำส้มขีน
เปียปลาสดมากินเลย
<laughs> บุกินข้าวเปียกปลาสดแต่หว่า ชื่อน้องท่า ค่อยต้องหน้าตาดีซ้ำใด จึงซีได้เป็นลูกสะใภ้แม่เจ้าอันนี้ ซ้ำกับดาราให้หยอกหยอก
หน้าตาบักเดียวเลย
ช่องหนึ่งเนี่ยคิวเฮาตอนได้ละบอกได้โอเคตอนที่บุยคนสร้างปะ <laughs> น่าจะตอนนั้นแหละ หาย ไอตัวผู้หญิงยิงไม่เข้าหัวเลย อุ้ย ตัวหลังไม่มานะโอเคสวย
ห้ามมัน
First blood.
ดูเออมันมี ยักษ์
สวย
Kill.
เฮ้ย เฮ้ยน้อยน้อยน้อยอย่าแอคอย่าแอคจะแอคทำไมล่ะปะโท
ว่าสอง
คิวน้องเดถ้าโดนแล้วคิวอีกสองห้องแล้วก็เมียนอีกสองห้องปะ
ได้สองหุ่นที่บ้านเลย มาเป็น
ไอ้น้อยสร้างห้องให้เนี่ยที่เติมให้17เพชร17เพชร เขาเปียกป่าคือบทสดมันฮะมือนั้นซื้อมา อ๋อ มันตายไอ้ลืมไอ้ไข่เขาเปียกปลาตายไม่ได้ขายปลาสด
มันอาจจะเอาปัดสดบ่
ค่าส่ง5,000แมนค่าส่ง5,000ข้าวเปียกอัน15ก็เป็น20,000กีบเด้อส่วนอันไผ่ที่จะเอาน้ำส้มน้ำมะเกี้ยงเนาะไผ่ที่ใส่ไข่มุกกา เท่าไหร่เป็น15,000ไผ่ที่บ่ใส่กระจอก10,000เนาะรวมค่าส่งก็เป็น15ส่วนไผ่ที่ใส่ไข่มุกก็20,000เด้อ โอ้ยเฮ้ยอ่ะสองไปเตยเกินไปเป้า เดี๋ยวเฮ้ยอะไรหมวกกระแรงแดงจัดส่งตัวได้ไงฮัลโหล เลือดผมนี่หายเป็นข้อเลย
ว่าบอสกินยาจะพออะไรก็เนี่ย
โอ้ยแต่เดินซีเสิร์ตเนี่ยโอ้ย5 x x อย่างนี้จะคิวว้าวโหโคตรไหลเลย
ยิงมุกยิงมุกเกี่ยว
ของแต่หยอกๆแค่
ไปไปเพื่อนก่อนไป
ไม่น่าจะหยอกนะนี่น่าจะด่านะ
เอาเป็นแน่
เสียดายน้ำบักเกียงฮ่าฮ่าฮ่า
เนี่ยเป็นเรือมันขึ้นแล้วก็
โอ้ยเอามาไอเอามาดูดิคือแบบจะ
หมดแล้วก็หมด
ฮะ
ซื่นดีเนาะ
เรือมันขึ้นหมดแล้วก็
สงหมดเลย
มันว่าจังไดบ่แสบ
เราไปกินกูไม่ไปกิน
ไอตอนนั้นไอเข้าโรงเรียนอยู่ตอนสมัยไอยังเรียนไอโคตรมักเลยน้ำบักเกียงตัวนั้นน่ะแบบกินมันก็สดชื่น
โอ้เท่าไหร่
บ้านก็มาวางไว้
ดีเลย เขาไปเร็วทิมเสย
ก็เพื่อมาอย่างลูกโทรศัพท์
สร้างเถอะข้าเจ้ารวยข้าเจ้ารวย
ตอนนอนเลยลูกตอนเช้าตื่นเช้ามาเลยบ่ลูกว่าจะหาเลย
อ่ะ กูด้วยไอ้เฮียนี่ยิงอีกแล้วได้กูจะเอามึงตัวแรกเลยไอ้ชิบหาย ร้อนแล้วนะ จบจากนี้คิวควายเด้อ ยังโมแมนอย่างอีกคิวนึง นี่มีคิวนึง2คิวแล้วก็แมนเฮ้ย โอ้ทุกคนสร้างมามั่วเลย
แบบ เอามาสตีเลย
เอาผมเข้ามามึง
10 ปลายล้าน 10 ปลายล้าน ขอทุบไป
รอยังไง ซื้อไหมกูเบิ่ง
เป็นยังไง
หายอ่ะดักปะเนี่ย
เอาปั๊บปัญหากูหยุด มานะ
อุ้ย เฮ้ย มา เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไก่น้อยสิทธิอานนท์ครับ บอกเลย ลาสมุทรคนนี้ ละจริง คนนี้ละจริง
เอ้ยมาหน้ามึง
และทำมือแบบนี้ แบงค์เฮาลิ้นแดซีเหียนลิ้นอยู่คอม คันข้าเจ้าไปลิ้นนำก็ดีเลย เอาค่อยก่อนเด้อ ค่อยอยากนอนละ คันว่ามี32พอเล่นนำไอ้น้อย โอเค
แงะมาก็กินกูค่อย ขนาดกูอยู่พวกเป็นกูยังบ่แจ้ง
โห มาคนละมุมเลย
ตายเลย ถามอะไรเหรอฟ้าบอ
เฮ้ย เอาเขาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ยจะปิดสากอยู่แล้วสิบหายเอ้ย ไว้เขามีบัตรอะไรหนึ่งนำได้ตีได้ จะลาบะ โอ้ยมาไม่โอ้ยคนนี้ลืมอ่านเลย สร้าง2 4เลยคนดูโอ้ยไม่ได้อ่านเมนพี่อานนท์ด้วย ขอโทษขอโทษ มาไม่อย่าลืมกดติด เอ้ยอย่าลืมกดติดตามให้ไอเด้อลินพันเลย ยิง ต่อจากคีย์ที่เขาคิวเดอร์ ไอให้เลือกเอาเนาะ เพราะว่าไอจัดไว้ให้แล้วว่าไผ่ส่งมาก่อนไผ่ส่งมาหลัง อุ้ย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 มุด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 ใส่มุดใส่มุดใส่มุดเฮ้ยเฮ้ยมีตัวอยู่ตรงนี้อีก ไป อุ้ยติดอุ้ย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  มันจะแตก โห โห ไอ้กูออกก่อนก็ได้ชิบหาย อุ้ย อุ้ยโอ้โหเอาซะจนมุมเลยเฮ้ย
ลุกเลย
ผมว่าตัวอย่างเดียวเลย หัวอยู่หัวอยู่
เอาไว้ใส่
อยากจะได้
เออ เดี๋ยวเสื้อมันควายกันนะ
เอาไอ้เด็กขามันบ้าเหรอ
โอ้
ไวไฟก็ได้
โอ้ยมันจะปิดอยู่แล้วอ่ะติดไอ้ว่าตัวเองโอ้ยจะปิดสากอยู่แล้วเหลือตัวเดียว โห พลาดอีกแล้ว พลาดหลายรอบแล้วมันจะปิดได้ตั้งนานแล้วปะโท เดี๋ยวเขาพลิกมาชนะนี่ชิบหายเลยนะ อย่าลืมคิวน้องเด้อโอเค มือมาใหม่เด้อไอโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย มาใหม่คือกันเป็นจังได๋ไออย่าลืมกดติดตามให้กันเด้อทุกคน
แข่งมือปะ
โหสู้ๆเด้อไอโอเค
เสีย
โห แต่คิดตัวเดียวเองพลาดยังไง
พี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวซุกด้วยโหเกินไปเดี๋ยวขอตัวตายเลยละกัน นี่ เดี๋ยวมีซุกด้วยหรอ3-1แล้วยังจะซุกด้วยหรอเฮ้ยเกินไปเป้าเราอะ เกินไปนะบางทีอะ
ออกตัวเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวจะแตก โห โห เกือบแตกว่ะ รอบนี้เราจะไม่พลาดรอบนี้เราจะไม่พลาด อีกตัวอยู่ไหนวะ ตัวต้องอยู่ข้างหลังเนี่ยหายอีกตัวนอนรออยู่เลย
มีทางสาวบน
กลับ
สาม
สวย น้อยน้อยต้องปิดแล้วเป้งสวย3-1เอาไม่ลงนะ โห โคตรตึง นึกว่าจะไม่จบซะแล้ว